สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวโลก ชาวไทยและชาวต่างชาติ และชาวมนุษย์ต่างดาว เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าชีวิตมันยาก ก็ตั้งโจทย์ให้มันง่ายอยู่แค่นั้น ถ้าคิดว่าชีวิตมันคือโจทย์นะครับ ก็ตั้งไปเลยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองไม่ต้องไปตั้งคูณหารลบมีทศนิยมทศนิยมไม่วุ่นวายจุกจิกหัวใจทำไม อืมใช่ไหมครับ หรือจะมองให้ชีวิตว่ามันคือเกม เกมชีวิตจริง เอาจริงได้ แต่เคร่งเครียดไม่ดีแน่เอาจริงได้นะครับ อ่ะวันนี้ผมมาเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่สิบนะครับสิบกุมภาถึงวันที่สิบหกกุมภานะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับมาเตรียมรับชมรับฟังกัน กรีดหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อยครับ อ่ะรับชมสถานการณ์ใบแรกออกมา เอามาใหม่เนี่ย The Tower นั่นแน่ตามที่คิงเหรียญ ตีความแบบมักง่ายไปเลยใครทำมาสังหาริมทรัพย์เนี่ยบ้านมือสองมือสอง จะดัดแปลงตกแต่งต่อเติมซ่อมแซม รีโนวงรีโนเวทอะไรเนี่ยรวยรวยคิงเหรียญมาประกบขนาดนี้รวย คิงถ้วยนั่นเฉยๆเนี่ยไพ่หมุนเงินใหญ่นะไพ่ธุรกิจใหญ่ไพ่การเหรียญใหญ่ๆอยู่ข้างตัวสองใบเลย อาชีพนี้โดดเด่นมากเล่นเลยครับโดยเฉพาะบ้านมือสอง มีผีได้ยิ่งดีเลยครับ <laughs> เป็นที่ต้องการของตลาดมากครับเนี่ยไอ้ไพ่นี้ก็เป็นไพ่เหรียญที่มันเหรียญที่แย่ที่สุดในสำรับนะครับ ลงทุนเพิ่มอะไรไม่ได้ครับ อย่างน้อยที่สุดมันก็ เสียทรัพย์โดยใช้เหตุอะ ถูกไถตัง ถูก บังคับขู่เข็น ถูก ตะคอกให้เอาต้องจ่ายอะ กลัวซะที่ไหนเหรียญเหรียญเยอะ เพราะนั้นการเงินน่ะถือว่าเยอะนะครับการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีเหตุทำให้ท่านจะต้องเสียทรัพย์โดยที่ไม่ควรจะเสีย นะครับเรื่องมันเป็นเรื่องเช่น ถือของ ราคาหนึ่งอ่า แต่ดันกลายเป็นของปลอมอ่าเสียฟรีอ่าประมาณนั้น ทะเลอะทะล่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ถูกจับตัวจีอ้าวซวยนั่นเสียตังค์ เสียประวัติอ่านะครับ มีไพ่ใหญ่คือ The Tower The Hermit The Strength แล้วก็ Lover นะครับ ดูโดยภาพรวมนะครับ เหมือนอยู่ในการช่วงทบทวนตัวเองทบทวนอะไรกับชีวิตอะไรบางอย่างนะครับหรือไพ่ฤาษีเนี่ย หรือใช้ มองเป็นด้านบวกมากๆหมายถึงว่า ทุกอย่างอ่ะ อยู่ในการไตร่ตรองนะครับก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนี่จะไตร่ตรองก่อนครับ ไพ่ฤาษีเนี่ยเหมือนเก็บตัวใช้สติใช้สมาธิเก็บตัวเพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับหรือว่าเรียนรู้ตัวเองนะครับ The Tower ใบแรกที่ขึ้นมานะครับมัน ด้านลบของมันก็คือการเกิดอุบัติเหตุการพลัดตกจากที่สูงข้าวของแตกพังเสียหายของรักของพังพัง ของรัก หายพังแตกพังทลายถล่มนั่นนะครับ ตึกสูงนะครับ โดนฟ้าผ่าคนกระเด็นกระดอนลงมาให้ระวังการพลัดตกจากที่สูงให้ทำงานอันตรายสูงๆนะครับเสี่ยงนะครับเสี่ยง ได้เงินเยอะคุ้ม แต่ถ้าชีวิตหายไปคุ้มไม่คุ้มอ่ะ ไอ้คิงเหรียญเนี่ยครับอ่าถ้าทำธุรกิจด้านนี้จริงๆนะครับนอกจากนี้มันยังเป็นพวกเกี่ยวกับ ประกันภัยต่างหากนะครับประกันภัยต่างๆนานารวมทั้งวัสดุ ตกแต่งต่อเติมก่อสร้างนี่ก็ใช่นะครับ การงานมีถามไม้เท้านั่นคือเดินพบลูกค้าเพิ่นหาเดินเข้าไปขายเดินเข้าไปคุยอ่าเข้าไปพบเพื่อไปปิดการขายอะไรแบบนี้สามไม้เท้ามันจะไม่นิ่งมันจะเดินทางนะครับมันจะเดินทางมีเหตุต้องเดินทางแล้วก็พวกนักขายนักพูดนักประชาสัมพันธ์วิทยากรวิทยากรก็สามไม้เท้าผู้ประสานงานให้เปิดเกิดความเข้าใจ นะครับ การงานอยู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับถึงจะมีไพ่ตึกนะครับอันนี้ก็ ไทยฤาษีเป็นครูเป็นพระ เป็นนักบวชเป็นนักปฏิบัติสเตนเป็นขาลุยนะครับเลเวอร์ ใช้ความมีเสน่ห์ให้คนลุ่มหลง แล้วก็หลอกซะ คงไม่เหมือนเขาหรอกครับ ข่าวมาแรงช่วงนี้ คือข่าวชู้สาว อ่ะ นะครับ ต่อมาเรื่องการเงินครับ การงานไปแล้ว การเงินก็เมื่อกี้ถือว่าพูดไปแล้ว ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ห้าเหรียญเนี่ย การลงทุนเพิ่มต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ จะมีคนมากู้มายืมเนี่ยปฏิเสธไปก่อน ปฏิเสธไปก่อนนะครับ ถึงตัวเองจะมีเงินเยอะรายได้ดี แต่ก็ ไม่มีเหตุรับประกันเลยว่าจะได้คืนถ้าถึงด้วยห้าเหรียญนะครับ การเงินก็ไม่ถือว่าย่ำแย่นะครับ ถ้าท่านควบคุมทำบัญชีได้ดีทำได้เป็นนะครับ อ่ะ เรื่องความรักนะครับ มี Lovers มีหกถ้วย คิงถ้วย นะครับ ความรักมันจะพังถล่มทลาย มี คนมาแย่งแฟนป่ะ เอาเงินมาซื้อ <laughs> คิง คิงเหรียญ ใช้เงินซื้อทุกอย่างได้หมดอะ แต่ความสุข ความสบายนะครับ หกถ้วยคือ มีเด็กมาชอบหรือไม่ก็ชอบเด็ก หรือคนรักเก่า กลับมา ตอนที่เรามีรักใหม่แล้ว กูเริ่มใหม่แล้วมึงกลับมาทำไมเนี่ย อย่างเงี้ย เพราะอ่า Lovers อ่า Lovers มันไปไพ่รักซ้อนนะครับ ก็เหมือนเป็นข่าวอยู่อย่างเงี้ยครับ รักซ้อนนะครับ โคตรซ้อนเลยครับ ที่เป็นข่าวอย่างเงี้ย แต่มามีมาเนี่ยโอ้โห จัดจะไปเยอะนะครับ ความรักอยู่ในเกณฑ์อันตรายถ้ามีไพ่ตึกนะครับ สุ่มเสี่ยงที่จะทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ อะไรอะ ถึงการแตกหัก ถึงการที่ อะไรอะ จบ จบ พอเลย กูไม่เอากับมึงแล้ว แล้วกลายเป็นคู่รักคู่แค้นคู่คาดนะครับ ระวังนะครับ คิงถ้วย มันบอกให้เราใจเย็นนะครับ ใช้ความ รู้สึก นะครับ ใช้ความคิดใช้สติดีๆนะครับ อย่าใช้ ผลประโยชน์นะครับ อย่าใช้ผลประโยชน์เข้ามานะครับ ถ้าเรื่องความรักถ้าเป็นผลประโยชน์ มันก็คือการหลอกลวงต้มตุ๋น แล้วก็คือการลุ่มหลง มันไม่ใช่ความรักนะครับ ความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ น่าจะอันตรายนะครับ โปรดระงับสติอารมณ์นะครับ ทะเลาะกันเรื่องเงินว่า ทะเลาะกันเรื่อง ไม่รู้จะพูดยังไง ว่า ยังไงมันก็เป็นไพ่รักซ้อนนะครับ มันก็ไม่เป็น ผลดี กับเรื่องความรักอยู่แล้ว แต่ไพ่รักซ้อนเนี่ย The Lover เนี่ย โดยสถิติเนี่ย คือมันจะซ้อนอ่ะ มันยังไงมันก็ซ้อนนะครับ ถ้าเรายิ่งเข้าไปยุ่งอ่ะ มันจะยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่ครับ มันเป็น มันเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของไพ่เนี่ย ถ้ามันขึ้นเนี่ย ไพ่ Lover มันเป็นอย่างเงี้ย ผม ผมเจอบ่อยนะครับ คนที่มีคู่แล้ว แล้วมีคู่มาซ้อนเนี่ย ถึงต่อให้แฟนจับได้อะ ให้มันเลือกมันก็เลือกไม่ได้ ถ้าไม่เอามันก็ไม่เอาทั้งคู่ ถ้าจะเอามันก็เอาทั้งคู่ มันจะเป็นอย่างนั้น วิธีแก้คือปล่อยมันไปนะครับ ถ้าทนได้ก็ทนไปก่อนนะครับ ให้มันผ่านช่วงระยะนี้ไปก่อนนะครับ ความรักถ้ามันขึ้นตึกอ่ะ มันมีแนวโน้มไปด้าน อ่า ที่จะแตกหักกันมากนะครับ โปรดใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนโยม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ครับ อ่ะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพนะครับ ไพ่ตึกก็ชัดเจนเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ ว่าระวังพลัดตกที่สูง ระวังอุบัติเหตุทางการโดยสาร แล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งนะครับ อ่า ความจำเสื่อมนะครับ คิดมากนะครับ ขาเข่ากระดูก นี่อันนี้นะครับ เลเวอร์ จะเจ้าชู้ซับซ้อนมาก ระวังติดโรคจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับ เลเวอร์เนี่ย โรคร้ายจาก การเพศสัมพันธ์นั่นแหละครับ แต่ย้ำทำไม เออ นั่นน่ะดิ อย่า อย่าเยอะไง อย่าไปเยอะกับมันไง เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องดีหรอกครับ สนุกจะกี่นาทีเชียว แต่มันคุ้มไหมล่ะ กับสิ่งที่จะได้รับกลับมา คิดดีๆนะครับ คิดดีๆ อ่า เรื่องสุขภาพ ก็อย่างที่บอกนะครับ ขาเข่ากระดูก ระวังอุบัติเหตุ ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องมีราว ระวังเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ โปรดใช้สติพิจารณานะครับ มุ่งที่จะเอาชนะกันอย่างเดียวนะครับ ยอมยอมกันบ้างก็ได้ รู้สึกตอนที่รักกันใหม่ๆอ่ะ เจอกันใหม่ๆอะครับ อืม อย่าเหตุผลส่วนตัว มาขอแยกขอมีใหม่ นิสัยไม่ดีอ่ะ <laughs> อ่ะนะครับ นี่คือผลงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ คนเกิดวันเสาร์นี่ดวงแข็งนะครับ แรงร้ายดุลุยบู๊ อืม ก็สถานการณ์อย่างที่เห็นนะครับ จะใจเย็นจะใจร้อนนะครับ เพียงแต่ว่าการเงินนะครับ การเงินเนี่ยดูจะเป็นการสุ่มเสี่ยงนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันถ้าห้าเหรียญเนี่ย ถ้าลงทุนบอกเลยว่าไม่ไม่ควรใช้เงินของตัวเองลงทุน เงินจากตัวเองจากอะไรก็ว่าไปเนี่ยจากสถาบันการเงินนะครับ เรื่องการเงินสถาบันการเงินเนี่ยเกี่ยวกับ เงินทุนหลักทรัพย์ธนาคารไฟแนนซ์อะไรเนี่ย คือแจ็คเหรียญหมดนะครับ หมุนเลียนหมุนเงินเยอะ เยอะมาก เยอะเยอะเยอะมาก เยอะมาก แค่ก็มันเป็นธรรมดานะครับ เงินมันมันรั่วไหลได้นะครับ ถ้ายิ่งยิ่งใหญ่โตยิ่งธุรกิจขั้นใหญ่โตมากเท่าไหร่คนมันเยอะนะครับ ก็โอกาสที่มันรั่วไหลมันต้องมีอยู่แล้วครับ แต่แค่จะมากจะน้อยแค่นั้นเองนะครับ ความรักกำลังจะงอนแง่นนะครับ สุขภาพระวังเรื่องขาเข่าแล้วระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับ การงานยังไปได้ดีไปได้สวยอยู่นะครับ อ่า นี่คือคนเกิดวันเสาร์นะครับ ก็ ขอบพระคุณนะครับที่ตามรับชมรับฟังกันมานะครับจบคลิปก็ เฮ้ย หมอก็เหนื่อย เหนื่อยกับชีวิตผู้คน ลูกค้ามาช่วยเหลือ ให้ช่วยเหลือ บางทีมันก็มีสารตกค้างครับ ติดอยู่ในใจ ทั้งๆที่จะช่วยเขาไปแล้ว จริงๆมันต้องตัดออกไปนะครับ แต่บางครั้งนะครับ ด้วยความเป็นห่วง หรือสอดไส้นี่แหละ ยังไปกังวลอะไรเขาอยู่ ชีวิตใครชีวิตมันดิเฮ้ย เออ ครับจบ ก็ขอบคุณนะครับ ติดตามรับชมรับฟัง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ท่านปลอดภัย คุ้มครองท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ท่านพ้นจากอุบัติเหตุ ให้ท่านพ้นจากอุบัติภัย สิ่งร้ายๆทั้งหลาย ขอให้มันหายไป นะครับ ขอให้มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชี้ทางนำทาง ให้ท่านพบเจอในสิ่งที่ เหมาะสมและถูกที่ถูกทางสำหรับท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อ ให้ช่องเติบโตนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจ อันมหาศาลแก่คนทำนะครับ ก็ขอกันไว้ ง่ายๆแน่ๆนะครับ ผิดถูกอย่างไรก็โปรดอภัยนะครับ มีอะไรสงสัยทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ ตีความมันออกได้หลายหน้ามากครับ เพราะว่ามันมันไม่ได้ ระบุคนใดคนหนึ่งครับมันตีความมันกว้างนะครับ อาจจะตรงหรือไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามกันได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดี สวัสดีครับ